อาหารรูปหนึ่งรูปที่เป็นอาหาร กวฬิงการาหารอาหารที่ค้ำจุนชีวิต อันนี้เป็นอาหารที่เป็นคำข้าวก็เริ่มจากเรียนรู้อาหารที่เป็นคำข้าว ว่า สัมผัสอะไรแล้ว เวทนาเรามันเกิดสภาพอย่างไร เริ่มต้นจากกายิกเวทนา นะสัมผัสอะไรที่เราสัมผัสอาหารอะไรที่เรารู้สึกสบายหรือไม่สบาย อะไรมันสบายเบากายมีกำลังอะไรไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังต้องรู้จักแยกอาการ ไม่ใช่ฟังแต่ทฤษฎีฟังแต่งานวิจัยฟังแต่เขาว่ามาว่าโอ้กินอันนี้แล้วมีแรงกินอันนี้แล้วมีแรงโอ้กินนี้แล้วแข็งแรง นะ แต่เราไปสัมผัสแล้วก็โอ้โหสัมผัสแล้วเรารู้สึกไม่สบายแต่เราก็เชื่อเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเชื่อเพราะว่าอะไรมีงานวิจัยรองรับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ไปเชื่อเข้าไปเป็นมงคลตื่นข่าวไปเชื่อไปอย่างนั้นแล้วมันเป็นยังไง โอ้โหเชื่อแบบนั้นไปละทุกข์เชียวเขาบอกอาหารหลักห้าหมู่เนื้อนมไข่แล้วก็เนื้อนมไข่ตามเขาแล้วเป็นไงเขาว่ามันจะแข็งแรงเราก็ว่ามันแข็งแรงตามเขาแต่กินแล้วเป็นไงป่วยเอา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 เราก็ยังว่าแข็งแรงอยู่งั้นนะมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นะ ไอ้ความเชื่อแบบนี้มันเป็นยังไงกวลิงกลาหาร นี่คือเราไม่ได้เรียนรู้เวทนาข้างใน นี่เอาเวทนาด้านร่างกายก่อนนะ สัมผัสเราก็ไม่ได้เรียนรู้เวทนาด้าน กายิกเวทนาเวทนาทางกายว่ามันสบายหรือไม่สบาย ไม่ได้เรียนรู้เลยเขาว่าอะไรเราก็ว่าตามเข้าไปทั้งที่มันก็แย่แล้วร่างกายเรามันก็แย่แล้ว บางอย่างเรากินเข้าไปมันดีด้วยนะแต่เขาว่ามันไม่ดี เราไม่ดีตามเขารู้สึกไม่ดีตามเขาอุ้ยมันไม่ดีมันไม่ดีทั้งที่เฮ้ยเราสัมผัสแล้วรู้สึกดีแต่เราไม่มั่นใจในตัวเองไง เรายังไปไม่ถึงสภาพที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ต้องถามใครเป็นผู้ที่รู้เองแล้วรู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วไม่ต้องถามใคร เราไม่มั่นใจในชีวิต ไม่มั่นใจเพราะไม่มีสัตบุรุษไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีพระโพธิสัตว์พระอริยะ ไม่มีสัตบุรุษบอกเราสอนเราและให้เราพิสูจน์ความจริงว่ามันเป็นความจริงอย่างนี้ตลอดกาลนะ ซึ่งพระพุทธเจ้ามายืนยันในอนายสสูตรอุปถากสูตรคิลานสูตรว่าถ้าคุณสัมผัสอะไรแล้วรู้สึกสบายนะคุณจะมีโรคน้อยและอายุยืนมันจะกำจัดโรคได้แล้วก็จะทำให้อายุยืน แต่สัมผัสอะไรที่มันไม่สบายนะมันจะมีโรคมากและอายุสั้น ท่านก็ยืนยันอย่างนี้เลย แต่วงการสุขภาพไม่ค่อยเอาอันนี้นะ วงการสุขภาพทุกวันนี้นี่ ชักจะเพี้ยนๆไป วงการสุขภาพไม่ค่อยเชื่ออาการที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ก่อนนี้เอาอาการเป็นหลักเลยนะสบายหรือไม่สบายซักอาการอะไรสบายไม่สบายยังไง ช่วงหลังๆมาวงการสุขภาพชักเพี้ยนๆไปเอาค่าแลบเป็นหลักก็มี ไปเอาค่าแลบเป็นหลักไปเอาอะไรก็ไม่รู้เป็นหลักไปไม่ค่อยสนใจ อาการกายิกเวทนาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องเรียนรู้กายิกเวทนาเจตสิกเวทนาเรียนรู้อาการทางกายเรียนรู้อาการทางใจ นะ อาจารย์พูดถึงอาการทางกายก่อน นะวงการทางอาการทางกายก่อน พอมันจะเข้าใจง่าย ต่อไปก็จะเป็นอาการทางใจ เขาไม่ค่อยเอาแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเขาไม่เชื่อไม่ค่อยมั่นใจอาการทางกายเป็นยังไงก็ไม่รู้เพี้ยนๆยังไงไม่รู้นะไปเอา รูปร่างภายนอก นะไปเอาวัตถุไปเอาผลแลบไปเอาอะไรก็ไม่รู้ ไปเอาผลงานวิจัยไปเอาผลแลบไปเอาผลงานวิจัยไปเอา หรือบางคนก็ไปเอาเสียงคนส่วนใหญ่ เสียงคนส่วนใหญ่ว่ามันดีฉันก็ดีตามเขาแต่ถ้าที่กินแล้วก็แย่แย่แย่ นะ กินแล้วก็แย่แต่ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังกินเขาว่ามันดี นะ มีเหมือนกันนะข่าวไม่กี่วันนี้เขาประกาศบอกอะไรนะกินอะไรที่ต่างประเทศนะเขาว่ากินอันนั้นอันนี้มันจะแก้โควิดได้นะว่าแล้วก็ไปเอามากินกินแห่มากินเสร็จแล้วก็ติดโควิดตายเลยเหมือนเดิม ติดโควิดตายมันอย่างนั้นแหละก็แห่กันไปอย่างนั้นน่ะ เพราะอะไรนั่นเอาเสียงคนส่วนใหญ่หรือเอาตามคนที่เขาเชื่อถือโดยที่เขาไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเองหมายถึงตัวคนที่ไปพิสูจน์นะไม่ได้ ไปใช้นะไม่ได้อ่าน อาการ เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดี นะอย่างนี้เป็นต้น หรือวงการแพทย์เขาบอกว่าวงการสุขภาพบอกว่าไงกินน้ำวันละ8แก้วดีบางคนน่ะหิวจะตายเขาบอกว่า8แก้วก็แค่8แก้วมันไม่ได้แก้วที่9มันไม่พอดีไม่ได้หิวจะตายก็อดเอาหิวจะตายก็อดเอาจะกินแก้วที่9ไม่ได้เขาบอก8แก้ว นะ แต่บางคนเป็นไงบางคนน่ะโอ้ยกิน2แก้วนี่ก็อิ่มแล้วทั้งวันแล้วนะไม่ได้เขาบอก8แก้วก็ยัดใส่เข้าไปอีกฝืนเอาให้มันครบ8แก้วมันจะได้พอดี8แก้วต่อวันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอันนี้เป็นความยึดมั่นถือมั่นที่โอ้โหนะ หนักหนาสาหัสจริงๆในยุคนี้เนี่ยนะ ไม่รู้จะทำยังไง บางคนออกกำลังกายเขาบอก15 ถึง 30 นาทีกับ15 ถึง 30 นาทีออกนาทีเดียวจะตายแล้วบางคนสภาพร่างกายไม่ได้ก็ฟื้นไปอย่างนั้นหัวใจวายตาย ให้ได้มาตรฐาน อย่างนี้เป็นต้น บางคนนะออกกำลังกายไป30 นาทีแล้วมันยังไม่พอมันเฮ้ยร่างกายมันยังไม่ มันรู้สึกยัง ความแข็งแกร่งมันยังไม่มากพอมันยังไม่ลำบากในขีดที่เบิกบานยังสบายๆอยู่เลยมันยังไม่ได้ลำบากอะไรไม่ได้รู้เลยว่ามันยังไม่พอมันยังไม่ถึงจุดที่เรา จุดนี้เป็นจุดที่แกร่งที่สุดของเราแข็งแรงที่สุดแกร่งที่สุดแล้วก็คือมันยังไม่ลำบากในขีดที่เบิกบานหรือในขีดที่มันเริ่มแตะเริ่มทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก มันยังไม่ถึงจุดแข็งแรงที่สุดของตัวเองแต่เขาบอก30 นาทีก็ต้องเลิก อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเลิกได้เวลาแล้วเขาว่าค่ามาตรฐานอยู่เท่านี้ เลยไปเอาค่ามาตรฐานเป็นหลัก ไม่เอาความจริงของชีวิตเป็นหลักนี่คือความหลง ความหลงนี่หลงค่ามาตรฐานเดี๋ยวนี้ หลงคนทั่วไปที่เขาว่ามากับหลงค่ามาตรฐาน โดยไม่เอาความจริงของชีวิตเป็นหลัก ไม่เอาความจริงของชีวิตเป็นหลักก็เลยแย่บางคนนะเม็ดเลือดขาวแข็งแรงมากจนไม่ต้องมีมากมีนิดเดียวก็พอ มีนิดเดียวก็พอแต่ค่ามาตรฐานเขาบอกโอ้โหต้องได้เท่านั้นเท่านี้ไง พอไม่ถึงค่ามาตรฐานเป็นไงโอ้ตายแล้วฉันแย่แล้วฉันแย่แล้วไม่ได้มาตรฐานตอนนั้นตัวเองไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเลยนะไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเลยแล้วคนอื่นป่วยเอาป่วยเอา นะแต่พอไปตรวจบอกมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานนั่นนี่เม็ดเลือดขาวเนี่ยนะแบบนี้ภูมิต้านทานจะน้อยแต่ที่จริงนั้นร่างกายตัวเองแข็งแรงจะไม่ต้องใช้เม็ดเลือดขาวเยอะ มันไม่มีพิษอะไรมันกำจัดได้หมดมันคุณภาพดีแต่ พอไม่เข้าใจอันนี้เป็นไงโอ้โหอุปทานเลยนะใจมันก็ขึ้นตายแล้วฉันอ่อนแอแล้วเนี่ยติดเชื้อง่ายแน่ๆเลยไม่กี่วันติดเชื้อเลย ติดเชื้อไม่ใช่ว่าเม็ดเลือดขาวอ่อนแอนะมันกลุ้มใจ กลุ้มใจกังวลใจเลยคราวนี้เม็ดเลือดขาวอ่อนแอเลยทีนี้เสียพลังไป สร้างความกังวลใจเสียพลังไปดันความกังวลใจออกเรียบร้อยเลยทีนี้นะหมดพลังเม็ดเลือดขาวอ่อนแอเลยทีนี้ติดเชื้อเลยทีนี้ มันเลยกลายเป็นอย่างนั้นไป นะเป็นอุปาทานนะไปเชื่อ มงคลตื่นข่าวเชื่อคนนั้นคนนี้เชื่องานวิจัยเชื่ออะไรโดยที่ ไม่มีความมั่นใจในเวทนาของตัวเอง นี่คือ คนในโลกที่ยังแกว่งอยู่ ยังแกว่งอีกมากมายมหาศาล ด้านสุขภาพนี่ก็แกว่งด้านอะไรอะไรก็แกว่ง แกว่งเพราะว่าไม่ได้อ่านอาการในกายิกเวทนาเวทนา108ข้อแรกที่พระเจ้าให้อ่านกายิกเวทนาอ่านสิอะไรมันสบายหรือไม่สบาย ไม่เข้าใจความจริงแต่ความเป็นจริงนี่แหละคือชีวิตตินทรีย์นี่แหละชีวิตของตัวเองนี่แหละกวลิงกลาหารหรือว่าอะไรที่มันมากระทบแล้วมันเกิดผลยังไง นะตัวเองใช้อะไรแล้วมันเกิดผลยังไงกินอะไรเกิดผลยังไง อาหารหรือว่าผัสสะหรือสิ่งที่มากระทบเนี่ย นะ ก็ไม่ได้อ่านอาการของตัวเองไม่มั่นใจคือไม่มีตัวชี้วัดแต่พระพุทธเจ้านี่ท่านเรียนไปหมดแล้วเรียนไปทุกอันพระพุทธเจ้าเรียนไปหมดแล้ว เรียนทุกอันเลยว่ามันเป็นยังไงท่านพบหมดนะว่าเฮ้ย บางทีนี่นะ คนค่าแลบผิดปกติ ค่านั้นค่านี้ผิดปกติแต่แข็งแรงอายุยืนเชียว แสดงว่าค่าแลบนี่เป็นตัวยืนยันไหม เป็นตัวยืนยันว่าจะแข็งแรงอายุยืนไหมไม่ได้ค่าแลบแย่ไม่ใช่จะแย่มันไม่ใช่ บางคนค่าแลบดีดีตายไวเลยก็มี ตรวจไม่มีความผิดปกติอะไรเลย ทรมานแล้วก็ตายเฉยๆนี่ ตายเอาทรมานหาสาเหตุก็ไม่ได้แสดงว่าค่าแลบนั้นยืนยัน ค่าแลบที่ปกติยืนยันว่าจะแข็งแรงอายุยืนไหม ไม่ ค่าแลบปกติไม่ได้ยืนยันว่าจะแข็งแรงอายุยืนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ค่าที่ยืนยันว่าจะแข็งแรงอายุยืนพระเจ้าเอาค่าอะไร เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน ในอนายุสสูตรแล้วก็คิลานาสูตรอุปถากสูตรเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเนี่ยจะแข็งแรงอายุยืนท่านว่างั้นนะมีโรคน้อยแข็งแรงอายุยืน เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนมีความรู้สึกสบาย นี่อ่านค่านี่ของตัวเอง อ่านค่านี้ในตัวเองอย่างนี้เป็นต้น นี่เขาไม่รู้จักกายิกเวทนา ไม่รู้ว่าอันนี้แหละคือตัวชี้วัดว่าตัวเองจะแข็งแรงอายุยืนหรือว่าตัวเองจะ มีโรคมากอายุสั้น เขาไม่รู้ค่าตัวชี้วัด อะไรจะแข็งแรงอายุยืนอะไรจะมีโรคมากอายุสั้นแต่พระเจ้ายืนยันเลยธรรมใดที่เราตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล ถ้าเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเนี่ยท่านว่าจะแข็งแรงอายุยืน ในอนายสสูตร อุปถากสูตรคิลานาสูตรท่านตรัสอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นผู้ไม่ทำความสบายให้แก่ตนจะเป็นผู้มีโรคมากและอายุสั้น เพราะเราก็เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนสิอะไรที่อาหารอะไรที่รับเข้าไปเริ่มจากอาหารพอเริ่มจากอาหารก็ไปทุกเรื่องได้หมดแหละที่ตัวเองเอามาใช้ อะไรที่เอามากินมาใช้มาสัมผัสก็ทุกเรื่องก็เหมือนกันหมด ทำอะไรก็เหมือนกันหมดเลย อย่างนี้เป็นต้น นะนี่ก็เริ่มจาก กวฬิงการาหาร กวฬิงการาหารเนี่ยอาหารที่ไปคำข้าวนี่คนก็ไปเชื่อจังเชื่อคนส่วนใหญ่กับเชื่องานวิจัย เชื่อคนส่วนใหญ่กับเชื่องานวิจัย มันมีสารพัดกินดีหมีแล้วจะแข็งแรง กินเข้าไปโอ้โห หามากินก็ป่วยเหมือนเดิม ไปกินหัวงูแล้วจะแข็งแรงกินเข้าไปตายพอดี นะเจอพิษงูเข้าอะไรเงี้ยเป็นต้น ไปกินอันนู้นนี่เขาก็พูดไป ทำอย่างนู้นอย่างนี้จะแข็งแรงแต่ทำจริงๆก็ไม่เห็นแข็งแรงอะไรก็ยังเชื่อว่ามันใช่ เขาโฆษณาว่าอะไรดีซื้อมากินหมดน่ะ เขาว่ามันดีมันดีมันดีทั้งที่กินเข้าไปแล้วมันก็ไม่เห็นจะสดชื่นอะไรไม่เห็นจะหายโรคอะไรก็เอามากินแต่ยิ่งกินยิ่งแย่ยิ่งกินยิ่งแย่ ก็เยอะแยะมีไหมยิ่งกินยิ่งแย่มีไหม มีแต่ยังกินไม่เลิกมีไหม มี พอเชื่อว่ามันดีนะเชื่อว่ามันดี แต่ยิ่งกินตัวเองก็ยิ่งแย่ยิ่งกินตัวเองก็ยิ่งแย่ยังเชื่อว่ามันดีอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น การรักษาโรคบางอย่างที่เขาใช้อยู่ทุกวันเนี่ย รักษาไปแล้วคนก็โอ้โหพอไปรักษาทีไรไปดีๆแล้วก็แย่ลงไปดีๆแล้วก็แย่ลงมีนะบางเรื่อง บางเรื่องก็ดีนะการรักษาโรคที่เขาใช้กันอยู่เนี่ย นะในวงการแพทย์แผนต่างๆโดยเฉพาะนี่การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยหลายเรื่องเอารักษาแล้วดีขึ้นดีขึ้นมี แต่บางอย่างเนี่ยถ้าใครได้ไปเริ่มรักษาในส่วนใหญ่ บางอันนะบางอันบางโรคนี่รักษาไปแล้วทรมานแล้วก็ตายทรมานแล้วก็ตายตั้งแต่ไปดีๆนี่จะเริ่ม แย่ไปเรื่อยๆผมร่วงไปเรื่อยๆปากเป็นแผลไปเรื่อยๆโอ้โหออกร้อนทรมานไปเรื่อยๆดำไหม้ไปหมดตามร่างกายมีไหมมีไหมการรักษาแบบนี้มีไหมมีนะ การรักษาแบบนี้รักษาแล้วก็แย่ลงแย่ลงจากไปดีๆแล้วก็แย่ลงแย่ลงแย่ลง แต่เขาเชื่อว่าเขาเชื่องานวิจัย เขาเชื่อว่ามันจะดีขึ้น เขาก็ยังทำอยู่อย่างนั้นนะ เจ้าตัวเองของคนไข้ก็ทำอยู่อย่างนั้น เขาเชื่อคุณหมอคุณหมอว่าดีเขาก็ว่าคุณหมอว่าดีเขาไม่เชื่อเวทนาในตัวเองว่าตอนนี้มันแย่ลงแล้วมันแย่ลงแล้วมันแย่ลงแล้วเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อบางทีทำไปจะตายคาแล้วก็ มีบางคนนะเขารับยาเขาปวดท้อง แล้วเขาก็ไปฉีดยา ไปรักษาแล้วคุณหมอก็ฉีดยาให้พอฉีดยาให้เขาก็บอกคุณหมอคุณหมอมัน น่าปวดกว่าเดิมมันแย่กว่าเดิมมันใจจะขาดแล้วมันหายใจไม่ค่อยออก คุณหมอเขาบอกไม่เป็นไรมันเป็นอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วเป็นไง คุณอันนี้คือคุณหมอไม่เชื่อคนไข้ นี่คือคุณหมอไม่เชื่อคนไข้เสร็จแล้วคนไข้ตายคาเลย ตายคาเข็มเลย เพราะคุณหมอไม่เชื่อคนไข้อันนี้ คุณหมอเชื่องานวิจัย เชื่อว่ายานี้มันดีมันแก้โรคนี้มีอาการมันอย่างนี้ต้องใช้ยาตัวนี้อย่างดีเลย แต่อันนี้ไม่เชื่อคนไข้นี่เล่าให้ฟังบางทีคนไข้ก็ไม่เชื่ออาการของตัวเอง แต่บางทีคนไข้ก็เชื่ออาการของตัวเองแต่ คุณหมอไม่เชื่อคนดูแลไม่เชื่อเพราะยังไม่เข้าใจสัจจะอันนี้ว่าอะไรมันเป็นประโยชน์มันเป็นโทษ นะแค่เรื่องนี้นี่คนก็ยังตีไม่แตกนะกวฬิงการาหารที่จะอ่านเมื่อ เนี่ย อาหารรูปนะหรือมีอะไรมาเข้ามาในชีวิตใช้อะไรแล้วมันเกิดผลสบายหรือไม่สบายทางกาย คนก็ไม่เชื่ออาการทางกายของตัวเอง แต่กลับไปเชื่อคนอื่น นะกลับไปเชื่อคนอื่นเชื่อคนส่วนใหญ่หรือเชื่องานวิจัยหรือเชื่ออะไรก็ไม่รู้แหละเชื่อคนที่นับถือ ใครก็ตามแหละแต่ไม่ได้ดูอาการในตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เกิดความเสียหายขึ้น นะไม่ได้เรียนรู้ นะอาการ กายิกเวทนาในตัวเอง เจตสิกเวทนาอีกไม่ได้เรียนรู้คู่กันไปอีกเจตสิกเวทนาอีกคืออาการทางจิต มันมีอาการทางกายกับอาการทางจิต หรือทางใจ เจตสิกเวทนาอาการทางจิตทางจิตทางใจ ไม่เรียนรู้ว่าอาการในใจเนี่ยมัน เป็นอาการเคหสิตะหรือเนคขมมะ มันเป็นกิเลสหรือเป็นพุทธะก็ไม่เรียนรู้อีก พอไม่เรียนรู้อาการทางใจอีกก็แย่เข้าไปอีกเลยทีนี้ ยิ่งไม่รู้เรื่องกันไปใหญ่เลยมั่วไปหมดเลย นะ ไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ได้ฟังสัจธรรม ว่ามันมีอาการทางจิต ที่เป็นสองแบบนะ เป็นเคหสิตะกับเนคขมมะ ไอ้เคหสิตะนี่มัน โอ้ เคหสิตะนี่ต่อให้ได้สมใจว่าสุขนี่มันก็จะความสุขนั้นจะน้อยลงไปเรื่อยๆมันไม่เที่ยง มันไม่มีตัวตนแท้และสุดท้ายมันเป็นทุกข์ ต่อให้ได้สมใจว่ามันเป็นสุขได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะเบื่อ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 ความสุขนั้นจะน้อยลงน้อยลงแล้ววิบากจะมากขึ้นวิบากร้ายจะมากขึ้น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 มันจะมีอาการทุกข์ที่มากขึ้นมากขึ้น กลัวว่าจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปก็ทุกข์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 พอใช้ไปเสร็จเอ้าอาการสุขนั้นหมดไปหมดไปเฮ้ยมันไม่เหลือไม่มียิ่งใช้ยิ่งหายไปหายไปเอามีแต่อาการทุกข์มากขึ้นมากขึ้น มันก็มีแต่ทุกข์ที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีวิบากร้ายโหมกระหน่ำ นะเป็นความคิด แบบอยากได้สุขปลอมทุกข์จริง นะอยากได้สุขที่ได้สมใจอยากได้สมใจอยากสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอยากทุกข์ใจไม่ชอบใจกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป นะกลัว มากๆก็เสียพลังไปกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออกกายก็เป็นทุกข์จากใจเป็นทุกข์กายก็เป็นทุกข์ อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม โอ้โหมีวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกรรมโหมกระหน่ำอยู่อย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น นะก็ไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เรียนรู้ว่ามันมีแต่ทุกข์ไปข้างหน้าทุกข์ไปข้างหน้าทุกข์ไปข้างหน้าสุขน้อยลงน้อยลงทุกข์มากขึ้นมากขึ้น ก็ไม่เรียนรู้ มีแต่ชอบแตก สังขารไปเรื่อยปรุงแต่งไปเรื่อยอันเก่าก็อยากได้อันใหม่ก็อยากได้อยากได้ไปเรื่อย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  เบื่อก็เบื่อชั่วคราวแล้วก็อยากได้อีกเบื่อชั่วคราวอยากได้อีก แล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นทุกข์ไปทั่ว ก็ไม่ได้เรียนรู้ นะเวทนาทางจิต กับอีกแบบนึงมีอุบายเครื่องออกแบบพุทธะ พิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลส วิปลาสสี่ของกิเลสตั้งศีลมาปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น พิจารณาอาการของกิเลสไตรลักษณ์ของกิเลส ไตรลักษณ์ของกิเลส นะ วิปลาสสี่ของกิเลสพิจารณาไปจนกิเลสสลายไปอ้าวเป็นพลังพุทธะสลายสุขปลอมทุกข์จริงออกไป หมดสุขปลอมหมดทุกข์จริงเหลือแต่สุขสบายใจไร้กังวล หมดสุขทุกข์ชอบชังอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเหลือแต่สุขสบายใจไร้กังวลเป็นอย่างไร แล้วก็เรียนรู้การประมาณกุศลอกุศลเป็นอย่างไรนะ พยายาม เรียนรู้การทำดีที่ทำได้ ดีที่เหมาะควรที่สัปปายะดีที่อสัปปายะหรือกิลมัฏฐะเป็นยังไง ดีที่วิวาทะอวิวาทะเป็นอย่างไรก็เรียนรู้ นะวิบากกรรมแจ่มแจ้งขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้นก็พ้นทุกข์ ไปเป็นลำดับลำดับแล้วก็ประมาณการกระทำได้เหมาะสมไปเป็นลำดับลำดับ อันนี้เขาก็ไม่ได้เรียนกัน ไม่ได้เรียนกันเลยมั่วกันไปหมดเลยตอนนี้ เรียนแต่ทฤษฎีวัตถุภายนอก ซึ่ง มันเกิดจาก กุศลอกุศล เกิดจากวิบากดีร้ายเกิดจากกิเลสหรือพุทธะในจิต วิบากดีร้ายเป็นตัวกำหนดเป็นตัวสร้างแต่ไม่ได้เรียนรู้ก็มั่วไปหมดเลยตอนนี้ก็เป็นกำมั่วกันแหลกลานเลย แต่ถ้าเรียนรู้พุทธะถูกต้องกำจัดกิเลสได้เป็นลำดับประมาณการกระทำให้พอเหมาะจากทุกข์ที่มากในการสู้กิเลสทุกข์จากสู้กิเลสจากวิบากร้ายจากกิเลสก็หมดไปหมดไปความผาสุกก็เกิดขึ้นวิบากดีก็เกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับ นะ จากทุกข์ที่มากก็เป็นทุกข์ที่น้อยลงความผาสุกที่น้อยก็เป็นความผาสุกที่มากขึ้น นะอย่างนี้เป็นต้น นะเป็นสภาพที่ดีมากขึ้น เมื่อไม่ได้เรียนรู้ก็เลยลำบากไปไม่เป็น นะลำบาก